สวัสดีทุกคนครับผม สาวๆทั้งหลาย แฟนๆกันให้ทุกคนนะครับวันนี้ มีความสุขให้เต็มที่กับการฟังเพลงของวันนี้ แม้ว่าเขาจะทิ้งเธอไปหัวใจเธอแต่เขา ก็รู้ว่ามันต้องใช้เวลาให้เธอ ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรฉันรอเธอได้เสมอ แต่เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอและรอให้เรารักกัน ลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอ ที่จะเข้าไปในเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอรู้ข้างในกับฉัน เพื่อเก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ขอไปซ่อนไม่สามใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมใจ ให้เธอ แต่ฉันก็หวังลึกๆในใจว่าเธอจะเก็บไปคิด แต่คงไม่เป็นแค่ฝันลอยลมสักวันหนึ่ง วันเวลาก็หมุนเวียนไปไม่นานก็วันพรุ่งนี้ แต่อาจจะมีอะไรที่ดีที่รอให้เธอได้เจอ ลืมไม่ได้แล้ว ให้ใจเธอสบายก็พอ จะลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอ ที่จะเข้าไปมีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจ ให้เธอรู้ข้างในกับฉัน เปิดเขาไว้ครึ่งใจ ครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปซ่อนไม่สามใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจ ให้เธอ ขอเสียงคนน่ารักหน่อยได้ไหม น่ารักจริงๆด้วยนะครับผมวันนี้ดีใจมากที่มาเจอทุกคนนะฮะ เพลงไหนร้องได้ช่วยร้องเพลงไหนร้องไม่ได้ ก็ฟังไปเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณป้ายไฟด้วย และตอนนี้ร้องพร้อมกันดังๆ อยากขอ ให้เธอทำไมกับฉัน เก็บเขา ครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสาหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจอยากขอแค่ครึ่งใจ ให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉันเก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสาหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจ ให้ เธอ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านในวันนี้นะครับสวัสดี ลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะครับผม จ้า สวัสดีด้านนอกด้วยนะฮะ อยากมาดูเขาเปล่า ไม่อยาก โอ้โห ไม่น่าชวนเข้ามาซะหน่อย มาไหมฮะ ไม่กล้ามา ให้มาไหม ให้เนาะ เขาให้มาไหมเนี่ย ข้างนอกเข้ามาได้นะครับผม เชิญครับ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  มาดูศิลปินหน้าตาดีหน่อยฮะ วันนี้ต้องบอกว่าดีใจมากที่ Zpell and Future Park นะครับ Grand Splendor Cost 2 ก็เลือกผมมาเป็นศิลปินอีกหนึ่งคนที่มาร้องในงานวันนี้เพราะว่า 2 วันที่ผ่านมาก็เป็นศิลปินชื่อดังมากๆนะครับรวมถึงวันนี้ด้วยก็ถือว่า Future Park ก็เลือกศิลปินได้สวัสดีนะครับผมที่กำลังเข้ามาใหม่นะฮะเลือกศิลปินได้ค่อนข้างที่จะ ถูกใจแฟนๆทุกคนในวันนี้ นะครับผมเมื่อวันแรกวันที่สแลมมานะครับโอ้ยห้างแทบแตกนะฮะ วันที่2ใครมาเมื่อวาน ค็อกเทลครับวันนี้ใครมาฮะ น่ารักจัง ครับผม วันนี้ก็เป็นศิลปินที่ เป็นเดอะสตาร์นะครับหลายๆคนไม่รู้จักผมแนะนำก่อนแล้วกันนะฮะผมเป็นเดอะสตาร์คนที่ รู้จักนี่นะครับคนที่6ของเมืองไทยนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้ก็ผ่านมา12แล้วเป็น6ปีที่ผ่านมาแต่ว่าก็ยังดีใจที่ทุกคนยังติดตามผลงานอยู่วันนี้ก็มีเพลงมาฝากหลายเพลงครับจะไม่พูดมากเพราะว่าเพลงเยอะมากๆนะครับเพลงที่2เมื่อสักครู่นี้มีคนรู้ไปแล้ว ไม่ต้องเซอร์ไพรส์อะไรแล้ว นะครับเพลงต่อไปเป็นเพลงที่ อยากจะมอบให้กับทุกคนที่มีความรัก ครั้งแรกนะครับก็คือผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีความรักครั้งแรกก่อนแหละเป็นความรักในวัยเด็กเป็นความรักอาจจะเป็นวัยเด็กประถมหรือว่ามัธยมขึ้นมาแต่เชื่อว่าทุกคนต้องเคยผ่านมานะครับแม้ว่าเราอาจจะยังไม่รู้ว่าความรักคืออะไรก็ตามแต่ทุกคนรู้แล้วว่านั่นคือสิ่งที่เราได้ลองรักได้ลองเคยเจอ ไม่เดียงสาครับผม ขอดูมือสวยๆจากทุกคนนะฮะ มีความสุขร่วมกันในวันนี้ ส่งยิ้มในความทรงจำดีๆที่มีให้ กัน คนที่สองเราไม่มีวันจะคืนกลับมา ส่งยิ้มให้กับความฝันของเราที่เคยตั้งใจจะไปให้สุดปลายฟ้า แต่แล้วก็พังทลาย ต่างคนต่างมั่นใจ ว่าความรักต้องแสนงดงามไม่ได้เพื่อใจให้กับความไม่เดียงสา กว่าจะรู้ว่าความรักเป็นเช่นไร เมื่อรู้ในความหมายของน้ำตา แม้ตอนสุดท้ายต้องเลิกลาไม่ใช่ความผิดของใครแค่วันนั้นเรายังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจความรัก นี้เวลาก็พาให้เราผ่านมาทุกสิ่ง ในวันที่ แม้มันจะสาย อย่างน้อยที่สุดความหลังที่มี จะเป็นบทเรียนที่ดีและมีความหมาย ที่ฉันและเธอไม่ลืมเลือน ต่างเคยต่างมั่นใจว่าความรักต้องแสนงดงามไม่ได้เพื่อใจให้กับความไม่เดียงสา กว่าจะรู้ว่าความรักเป็นเช่นไร เมื่อรู้ในความหมายของน้ำ
แม้ตอนสุดท้ายต้องเลิกรา ไม่ใช่ความผิดของใคร แค่วันนั้นเรายังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจความรัก ไหนตอนนี้ใครมีความรักขอเสียงหน่อยได้ไหมฮะ ตอนสุดท้ายแล้วพร้อมๆกัน อยากจะรู้ว่าความรักเป็นเช่นไร เมื่อรู้ใน แม้ตอนสุดท้ายต้องเลิกราไม่ใช่ความผิดของใครแค่วันนั้นเรายังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจความรัก ไม่ใช่ความผิดของใครแค่วันนั้นเรายังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจ ในความรัก
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากขอบคุณมาก สวัสดีด้านหลังที่เข้ามาใหม่ด้วยนะฮะ สวัสดีนะครับผม คนที่กำลังเดินอยู่ข้างหน้าใครที่อยากมาฟังเพลงเพราะๆจากคนหล่อๆก็เดินเข้ามาได้นะครับผม หลายคนถามว่าทำไมผมชอบชมตัวเองจังนะเพราะว่าผมไม่มีใครชมนะก็เลยต้องชมตัวเอง ใช่ไหมฮะ บังคับพูดสิ เอาล่ะวันนี้ก็ ดูจากทุกคนที่มานั่งดูก็มีทุกเพศทุกวัยนะครับผมก็ ดีใจที่ มีคนชื่นชอบผม นะครับผมขอบคุณป้ายไฟด้วยขอบคุณ จ้างมาไม่แพงแต่ว่าตั้งใจถือดีใจมากนะครับ
ด้านนี้สบายดีไหมฮะขอเสียงด้านนี้หน่อยแล้ว
ขอบคุณใกล้ๆหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ ดีนะฮะ กันนภัทรนะครับผม วันนี้เพลงมาฝากหลายเพลงเลยเพลงต่อไปเชื่อว่าทุกคนน่าจะร้องตามกันได้นะครับผมมา
ทำให้เธอได้ ทุกทีที่เดินสวนกัน ทำให้เธอต้องหวานทุกครั้งที่เอ่ยวาจา ทำให้เธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้วก็เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ร้องกันว่า ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โห คนละลายอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นระรัว อยากจะให้นางฟ้าเอ็นดูมาว่าสักดวงก็ไม่กล้าเอ่ย ออกไป ก็เหมือนเธอมีเวท ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ร้องกันว่าฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้ เอาไงกันดีล่ะ เอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เติมเติมพูดตรงๆใจมันตะโกนว่า พอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงตกหลงรักเธอก็ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอน่ารักมากมันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โห เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เติมเต็มพูดตรงๆใจมันตะโกนว่าชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงตกหลงรักเธอจนหมดใจ
ขอบคุณครับผม เพราะอย่างทุกคนวันนี้ นะครับผม ดีมาก แพ้ทางปะ แพ้ทางปะ แพ้ยังไงแพ้ยังไงเล่าให้ฟังหน่อย อย่างผมเนี่ยเวลา ผมเจอแฟนๆที่ ชอบทำหน้าตาอ้อนวอนเวลาแบบจะขอถ่ายรูปอะไรเงี้ย ผมก็จะปฏิเสธไม่ได้ พี่กันอยากถ่ายรูปด้วยอ่ะพี่ อันนี้ผมก็ปฏิเสธไม่ได้ แต่จริงๆคือผมไม่เคยปฏิเสธหรอก นะฮะเพียงแต่แค่มองตาแล้วก็เขาก็จะไม่กล้าเข้าใกล้ นะครับสมมติแบบเดินมาพี่กันผมจะ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แต่ว่าจะแพ้ทางเวลาไม่น่าบอกเลยอ่ะเดี๋ยวคราวนี้แบบ acting เต็มเลยคราวนี้ มาถึงก็แบบพี่กันอยากถ่ายรูปด้วยจังเลยโอ้ยหนูแบบมาไกลพี่จริงๆอยู่แค่เนี้ย เนี่ยคือจะมีคุณศัพท์ต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกว่า เขาลำบากนะกว่าเขาจะมาหาเราได้กว่าเขาจะมาจากชลบุรีบ้างกว่าเขาจะมาจาก ไกลๆบ้างนะก็ต้องถ่ายรูปกับเขามาไกลใช่ไหมฮะหมายถึงหุ่นเรามาไกล นะครับมีเพลงเพลงหนึ่งครับที่ผมอยากจะมอบให้กับทุกคนนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการต่อสู้แล้วก็ทำงานในทุกๆวันนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ ผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่ผมได้ฟังผมจะมีกำลังใจในการทำงานเพราะว่าเหมือนมีคนมาคอยอยู่ใกล้ๆเรามีคนมาอยู่เคียงข้างเราแล้วก็มีคนมาถามเราว่าเอ้ย เป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหม นะเพราะฉะนั้นเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่า ถ้าใครก็ตามที่เหนื่อยมาหรือว่าวันนี้คุณทำงานมาเหนื่อยๆหรือว่าคุณเจออะไรที่ไม่ดีหรือว่ามีกำลังใจที่ ทำงานน้อยหรือว่าเจอเรื่องทุกข์ใจอะไรมา ผมจะบอกคุณว่า อย่าเสียใจคนเดียวนะครับ วัยรุ่นทั้งหลายขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหม เพลงนี้ใครที่ดูฮอร์โมนนะฮะ ยิ้มของเธอคือเหตุที่ทำให้ใจสั่นชอบมองมันว่าสิ่งไหน ฉันชอบมองจึงอยากจะคอยช่วยให้รอยยิ้มไม่หายไป เห็นแววตาเธอเปลี่ยนไม่เคยคุ้นเคยให้ฉันเฉยเมยได้อย่างไร ฉันชอบเธอจึงอยากจะคุยซ้ำให้ความเศร้าเธอหายไป เราพร้อมกันดังๆว่าก็รู้ไหมเธอว่าทุกข์นั้นเราเมื่อไหร่มีใครสักคน ก็เหมือนที่เธอคอยช่วยให้ฉันยิ้มได้ ก็เหมือนกัน เหนื่อยมากไหม ฉันรู้ว่าเธอไม่เก่งไม่นั้นไหน ขอวันไหนที่เธอร้องไห้ อย่าร้องให้เพียงให้กอดฉัน อยากให้รู้
ว่าฉันจะยืนจะอยู่ไม่ไปไหน ไม่รู้จะช่วยอะไรเธอได้ เผื่อไว้เพื่อเธอต้องการ ก็ขอให้จับมือฉันก็ขอให้ผ่านอะไรไปด้วยกัน อย่าเสียใจคนเดียวรู้ไหม ผมอยู่ข้างๆคุณเสมอนะครับผม ขอให้รู้ไว้ว่าผมจะดูแลกันตลอดไปนะครับผมวันไหนที่คุณล้ม เราล้มด้วยกัน นะ ก็รู้ไหมเธอว่าทุกข์นั้นเบาเมื่อแบ่งให้ใครสักคน ก็เหมือนที่เธอเคยช่วยให้ฉันยิ้มได้ ก็เหมือนกันทุกคน เหนื่อยมากไหม ฉันรู้ว่าเธอเก่งไม่ยังไหว แต่ขอวันใดที่เธอร้องไห้ ร้องไห้เพียง บอกฉัน อยากให้รู้ ว่าฉันจะยืนจะอยู่ไม่ไปไหน รู้จะช่วยอะไรเธอได้ เผื่อไว้เพื่อเธอต้องการ ก็ขอให้จับมือฉันก็ขอให้ผ่านอะไรไปด้วยกัน เสียใจคนเดียว เย้ เอาละ ไหนใครเป็นสายแดนซ์บ้างครับผมมีสายแดนซ์ไหมสายแดนซ์ อยากเต้นกันหรือยัง เอากลองมาเลยกลองมาเลยเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมจะบอกว่า อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันนะครับแล้วก็มาดูกันว่าแต่ละคนเนี่ยนะฮะมีจังหวะหัวใจเต้นแรงแค่ไหนนะจ๊ะ เฮ้เฮ้เฮ้ ต้อนรับท่านเข้าสู่คอนเสิร์ตพี่ๆแล้วนะครับผม เจอผมและสิ่งดังๆแล้วก็ศิลปินมากมายที่ด้วยนะฮะไปเจอกันได้วันที่ ตึกตักก็มาเจอมันน่ารัก คือฉันทำอยู่ให้ผมรักรักรักอยู่ที่มันก็คุณไม่ปล่อยง่ายง่ายสุดสัญญามาหน่อยเด้ได้ได้ป่ะ ร้อนแรงพิเศษให้ทุกคน เธอเธอเอาจริงๆให้เธอ ก็ที่รักเธอก็เอาใจฉันทำ สั่งไม่ไหวก็ยังไม่ไหวชอบเธอ ได้กันบ่อยๆคงไม่ปล่อย คงต้องลองต้องคิดกันดูหน่อย ทำไมต้องมาอายล่ะก็แค่อยากรู้จังหวะหมายคนจับได้ไหมล่ะก็ไอ้ขอจับจังหวะก็ชิโนไอวอนอ่ะคิดเหมือนกันหรือเปล่าล่ะสมมติได้รับทราบได้เปล่า เฮ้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  ได้ใจได้ใจ ให้เธอได้ใจ เอาใจฉันไปแต่ไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้อีกได้อีกอยากโดนใจได้อีกด้านหลังอย่าปล่อยลีลาดูลายแล้วปล่อยให้ชัวร์ รักกันบ่อยๆคืนคงไม่ปล่อย คงต้องลองต้องคิดกันดูหน่อย จะรักหรือจะปล่อย รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยแรงแค่ไหนมันเล่นในใจฉันเต้นแบบ เฮ้ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นในจังหวะรัก แล้วเธอล่ะเอ้า น่ารักที่สุดในโลกขอเสียงให้ตัวเองดังๆหน่อยเร็ว ฉันว่า ฉันก็มองฉันก็มอง เฮ้เฮ้ ก็แล้วเธอล่ะอ้าว มันเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ แต่ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นในจังหวะรัก แล้วเธอล่ะเอาเป็นจังหวะยังไง เฮ้เฮ้เฮ้ อย
สนุกกันต่อไหม เพลงนี้มอบให้คุณและคุณเท่านั้นนะจ๊ะ แม่ไม่ต้องห่วงผม ดูแลตัวเองได้ ก็เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารัก เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเรื่องโฆษณาก็เลยติดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมา ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาในวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Hey, if you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณ คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปที่มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนสังเกตแต่ยังไม่ไหว เอ้ยแต่ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาในวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby, wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงจะเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้น คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง เฮ้โซโล่ ด้านหลังปรบมือพวกนี้ก่อนนะเฮ้เฮ้ ดังมากๆเลย ขอบคุณมากครับผมก็ตั้งแต่วันที่คุณเดิน ในวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะ คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณ คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง สุดท้ายก็พร้อมกันคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาไม่คุณไม่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผม คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง ขอบคุณมากนะ